ตุ๊กตาลูกสาวค่ะ ถ้าเบิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นสิว่าจั่งใดเด้อ เพิ่นสิดีใจบ่ ไข่มุก แม่มีอะไรให้ดู
พ่อเสร็จยัง
คือว้าวแฮงแท้
เป็นอย่างนี้
อะไรคะ
เป็นอย่างนี้
แกะเลย
แกะแล้วมันจะออก
แกะ
เย้ ได้แล้วค่ะ เย้
ให้ป๊าป๊าแกะให้ปะ
ใคร
แม่แกะให้ แม่แกะให้ แม่แกะให้
มาเร็ว มาเร็ว มาเบิ่งนี่เร็ว
ดู ไปดูกับแม่
มานะ อ่ะ ทำไมสีสวยจังเลย สีสวยมากเลย สีสายรุ้งด้วย ชอบไหม ชอบไหม ไหน ไหน ดูหน่อย ดูหน่อย ไหน
หนูเห็น
เออ ใครซื้อให้คะ
ตังค่ะ
พ่อสวด
หนูเห็นมัน
พ่อสวดซื้อให้จ้า ตาสวด ตาสวด งามบ่ มักบ่ ขอบคุณค่ะหรือยัง พ่อหายัง